ใครทำได้ก็วางลงไป ใครไม่ได้ก็ วางแขนไว้ธรรมดาแบบนี้ได้นะ หายใจเข้าออกลึกยาวตรงนี้นะคะ 3-5 รอบลมหายใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ท่านี้นะคะไม่ใช่ butterfly นะคะท่านี้เราเรียกว่า diamond pose เนาะ เพราะว่าเท้าเราจะไม่ได้ดึงเข้ามาชิดเชิงกรานนะคะ diamond pose หรือ tarasana นะคะ ก็จะเป็นท่าเปิดสะโพกที่อ่อนโยนนะเหมาะสำหรับ ผู้ที่มีข้อจำกัดนะคะในเรื่องของข้อเข่านะคะ จะ ลด แรงกดดันที่ เข่า นะคะแล้วก็ขาหนีบนะคะไม่ไปกดดันเขามากเกินไป